มาถึง EP ที่ 3 นะคะทุกคนนะสารอาหารเพื่อดูแลไขมันและไขมันในเส้นเลือดและสุขภาพหัวใจเนี่ยนะคะ EP ที่ 1 EP ที่ 2 เนี่ยเราพูดไปแล้วนะคะเกี่ยวกับฮีโร่ที่ช่วยดูแลไขมันและหลอดเลือดนะคะ part ของการควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะการควบคุมไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะคะส่วน part นี้นะคะ part EP ที่ 3 นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องสุขภาพหัวใจนะทุกคน นะสุขภาพหัวใจเนี่ยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันด้วยโคเอนไซม์ Q10 ชื่อคุ้นๆนะคะหัวใจนะคะโคเอนไซม์ Q10 นะคะอยู่คู่กันนะคะแยกกันไม่ขาดอยู่แล้วนะคะโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยนะคะร่างกายสามารถสร้างเองได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอายุเราเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะการสร้างเนี่ยก็จะลดลงนะคะอวัยวะที่มีโคเอนไซม์ Q10 สูงนะคะได้แก่พวกหัวใจกล้ามเนื้อสมองนะคะและก็ตับนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณภาพสูงมากๆนะคะใครที่ เขาเรียกว่าเหนื่อยง่ายนะคะเมื่อก่อนเนี่ย วิ่งหนึ่งรอบสนามก็ฟิตนะคะเดี๋ยวนี้ขึ้นบันไดหนึ่งชั้นหอบแล้วเนี่ยแปลว่าโคเอนไซม์ Q10 ของคุณเนี่ยได้ลดลงลดลงมากๆแล้วนะคะนะแหล่งของโคเอนไซม์ Q10 นะคะที่พบได้นะคะก็คือ1คือเครื่องในสัตว์นะเนื้อสัตว์ปลาทะเลนะคะ ถั่วนะคะนมนะคะผลิตภัณฑ์จากนมกะหล่ำคะน้าแล้วก็บล็อกโคลีนะคะถ้าเกิดทานอาหารจำพวกนี้นะคะก็จะได้โคเอนไซม์ Q10 ด้วยนะ หน้าตาของโมเลกุลโคเอนไซม์ Q10 นะ <laughs> เป็นยังไงคะดูแล้วงงนะคะดูแล้วงงนะเอาแบบเข้าใจง่ายๆกันดีกว่านะโคเอนไซม์ Q10 นะคะกับการส่งเสริมสุขภาพหัวใจนะคะเป็นแหล่งพลังงานทั้งหมด 95% ของหัวใจเลยนะคะสูงมากนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะป้องกันไขมันสะสมในหลอดเลือดนะคะ ตรงด้านล่างนี่คือที่มานะคะของงานวิจัยนะคะ โคเอนไซม์ Q10 นะคะทำหน้าที่ยังไงนะมีกลไกแบบไหนในการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เขาสร้างพลังงานให้กับเซลล์นะคะเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนะคะเพราะว่าหัวใจเราเนี่ยจาก EP ที่1ใช่ไหมคะทำงานไม่มีหยุดพักเลยนะคะเต้น1วันเนี่ย100,000 ครั้งนะคะตุบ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 อย่างเงี้ย100,000 ครั้งต่อวันนะคะโอ้โหทำงานหนักมากนะคะ ขนาดเราพูดเนี่ย10 นาทีเรายังเหนื่อยเลยนะ <laughs> แต่ว่าหัวใจเนี่ยเต้นตลอดแม้จะหลับหรือตื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์หัวใจเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เพิ่มการส่งเลือดนะคะปั๊มเลือดนะคะออกจากหัวใจห้องล่างนะคะให้กับผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะลดอาการเจ็บแค้นหน้าอกนะคะในผู้ป่วยหัวใจนะคะต้านอนุมูลอิสระร่วมกับวิตามินอีนะคะลดความดันโลหิตนะคะน้ำตาลในเลือดนะคะในผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะลดปริมาณโฮโมซิสเทอีนนะคะลดความเสี่ยงการอักเสบนะคะในกล้ามเนื้อหัวใจแล้วคะและก็หลอดเลือด โคเอนไซม์ Q10 นะคะเราหาได้จากส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องในสัตว์เลยนะคะแล้วก็พวกปลาทะเลคะน้ากะหล่ำนะแต่ถ้าเราไม่ได้มีเวลาเยอะนะในการปรุงอาหารหรือกลัวว่า ในปลาทะเลนะคะเดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีเขาเรียกว่าไงตรวจเช็คนะคะเจอฟอร์มาลีนก็มีนะคะหรือสารที่มันกันเสียต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมาบริโภคโคเอนไซม์ Q10 ที่เป็นเม็ดได้นะคะที่แบบ เขาควบคุมนะคะมีมาตรฐานที่ ดีนะคะที่ไม่มีสิ่งเจือปนเนาะหรือเรากลัวว่าพวกคะน้ากะหล่ำตามตลาดสดตามท้องตลาดเนี่ยจะมีพวกยาฆ่าแมลงนะคะหรือสารต่างๆใช่ไหมเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการสำรวจนะคะว่ามีพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยเกินนะคะในพวกตลาดสดที่ขายผักเนี่ยเกินมาตรฐานนะเป็นจำนวนมากนะถ้าเรากลัวเรื่องนี้นะแต่ถ้าเกิดปลูกได้เองทานเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ เนาะถ้าเราไม่สะดวกปลูกเองนะคะหรือมีแหล่งที่มาที่มันไม่ใช่ออร์แกนิกเนี่ยนะคะเราก็สามารถมีตัวช่วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโคเอนไซม์ Q10 plus นะคะเนาะก็สามารถช่วยให้เราเนี่ย1เม็ดกึ๊บเนี่ยโอ้ นะคะได้โคเอนไซม์ Q10 ไปเต็มๆเลยนะคะตัวต่อมานะคะตัวต่อมาคือวิตามิน B complex นะคะวิตามิน B complex เนี่ยก็ช่วยในการเสริมสร้างสุขภาพหัวใจด้วยเช่นกันนะช่วยในการป้องกันความผิดปกตินะคะของระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายนะคะช่วยให้หลอดเลือดหัวใจทำงานปกตินะวิตามิน B3 นะคะยังช่วยเพิ่มการทำงานของโปรตีนนะคะตัวรับคอเลสเตอรอลในตับเร่งการส่งกลับคอเลสเตอรอลสู่ตับอีกด้วยนะคะช่วยเพิ่ม HDL ในเลือดนะคะซึ่งเป็นไขมันดีนะวิตามิน B ช่วยเพิ่มไขมันดีในเลือดด้วยนะวิตามิน B เนี่ยมีหลายชนิดใช่ไหมคะเพื่อนๆ B3 B6 B9 B12 กินตัวไหนดีกินทั้งหมดเลยนะเราก็กินวิตามิน B complex ก็คือวิตามิน B รวมนะซึ่งอัตราส่วนเนี่ย จากงานวิจัยเนี่ยเขาก็ ใส่ไปในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะส่วนวิตามิน B6 วิตามิน B9 นะคะวิตามิน B12 เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดได้ นี่เลยนะ ผลิตภัณฑ์ที่เรามีนะคะจะเป็น เม็ดนะคะโดยจะเคลือบ2ชั้นนะคะการเคลือบ2ชั้นเนี่ยดียังไงนะคะ เขาจะทำให้วิตามินแต่ละชนิดเนี่ยไปละลายในแต่ละส่วนเช่นละลายใน กระเพาะนะคะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งชั้นที่มันละลายยากที่เคลือบเอาไว้เนี่ยให้ละลายในลำไส้เล็กนะคะเพราะว่าแต่ละชนิดเนี่ยการดูดซึมเนี่ยไม่เท่ากันนะคะเนาะให้วิตามิน B รวมทั้งหมด8ชนิดเลยทีเดียวนะคะใน1เม็ดค่ะวิตามิน B1 B2 B3 นะคะ B5 B6 B7 B9 แล้วก็วิตามิน B12 นะคะครบครันนะคะครบครันใน1เม็ดเลยนะคะ นะนี่ก็จบไปแล้วกับ6ฮีโร่ใช่ไหมคะที่ดูแลหัวใจและหลอดเลือดนะคะ6ฮีโร่ของเรา1คือกระเทียมนะ2เลซิติน E 3 เรสเวอรอล4น้ำมันปลานะคะ5วิตามิน B พัทนะคะแล้วก็6นะคะโคเอนไซม์ Q10 นะคะเพื่อนๆครบหลักสูตรนะคะ3 EP นะคะย้อนดูได้นะคะตรงนี้ก็คือ EP ที่3นะคะ สรุปรวมแล้วนะคะการปฏิบัติตัวนะคะเพื่อดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะเราก็ต้องปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารด้วยนะแล้วก็ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะงดการสูบบุหรี่หรือพวกแอลกอฮอล์นะคะถ้างดไม่ได้ก็ลดได้ก็จะดีมากค่อยๆลดนะคะจากสูบ วันละ12มวนนะคะลดลงมาเป็น11มวนนะคะก็ลดแล้วนะคะก็ค่อยๆลดอะไรอย่างเงี้ยนะจากดื่มแอลกอฮอล์วันละ5แก้วนะคะก็ลดลงมาเป็น 4.5 แล้วกันนะก็ลดมาทีละนิดก็แล้วกันนะคะขอให้ลดนะคะ แล้วก็การควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะเบนก็เทรนควบคุมน้ำหนักนะคะที่ไทยออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะคะถ้าใครอยากลดไขมัน ลดน้ำหนักเนี่ยก็สามารถทักบ้านเขียวมาได้นะคะ <laughs> พิมพ์บ้านเขียวให้นะคะเนาะติดต่อมาได้หรือพิมพ์คอมเมนต์ที่ ใต้คอมเมนต์ใน YouTube นี้ได้เลยนะคะเนาะเราก็สามารถควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้เนี่ย เขาเรียกว่าองค์รวมของร่างกายด้านในเราเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะเนาะแล้วก็ เลี่ยงภาวะ การเครียดด้วยนะคะเพราะว่า อาการเครียดของเราเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างนะคะสร้างอะไรสร้างไขมัน สร้างไขมันในช่องท้องขึ้นมาเนี่ยเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องหากิจกรรมนะคะเพื่อผ่อนคลายนะคะความเครียดของเรานะคะนี่ก็คือ สิริรวมการดูแลหลอดเลือดและหัวใจนะคะซึ่งสุขภาพหลอดเลือดที่ดีเนี่ยก็คือหัวใจของการมีชีวิตที่ยืนยาวนะทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเพราะว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นอันดับ2นะคะที่ฆ่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยรองจากโรคมะเร็งเลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นโรคที่เราป้องกันได้นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเบนก็ขอจบเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยว EP หน้านะคะมาพบกันเกี่ยวกับ โปรแกรมการลดน้ำหนักการลดไขมันนะคะเนาะอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ใช่ก็กด love กด Subscribe เอาไว้นะคะเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ